ณกระท่อมน้อยหลังหนึ่งยังมีสองผัวเมียผู้ทุกข์จนอาศัยอยู่นำกัน โอ้ยหิวข้าวเหลือเกิน เปิดหม้อไม่มีไม่มีข้าวสุกก็เลยหันมาเปิดกระปุกไม่มีไม่มีข้าวสารเฮ้ยชีวิตเฮามันคือมาถูกยากแท้เนาะดีแล้วถูกยากบ่ถูกง่ายคือกูนี่มาเก็บขี้เหงื่อกินอยู่โอ้ยมันแม่นอยู่บ่อ้าวเฮ้ยเมียก็จักไปสิได
เอานี่กูลงน้ำเต้าปูปลา
เอาเปิดละเด้ออาฮ่าเสียใจน้ำเด้อออกกุ้งแม่กินหมด
ปฏิโทนี่มึงสิบ่ให้กูถือกเลยแม่นบ่
แทงเด้อแทงเด้อแทงเสียอย่ามาแทงกูเด้อ
รอบนี้กูลงกุ้งไก่หมดมีเลย
สั้นกาเปิดละเด้อฮ่าฮ่าออกน้ำเต้าเจ้ามือกิน
เฮ้ยหมดตูดเลยกู
นี่มันก็เงินก้อนสุดท้ายแล้วกำพร้าสิเอาไปซื้อข้าวสาร
ฮิฮิใจให้โว้ยมีแต่เสียมือนี่
เอาเมียกลับมาละบ่
เฮ้ยนั่นมันเงินนี่นะเอาเงินมานี่เมียสิเอาไปลงทุน
แต่แต่แต่นี่มันคือเงินที่กำพร้าจะเอาไปซื้อข้าวสารนะ
นั่นมันเรื่องของเจ้า
แต่ว่า
ฮิฮิขัดใจเมียตี
เออ
บอกแล้วว่าบ้านนี้เมียไง
เงินซื้อข้าวสารกูโอ้ยผีป่าผีเขาเอ้ยเหตุจังใดเนาะกำพร้าจังสิมีข้าวกิน
สเวฟ
เฮ้ยผีหลอก
แม่นแล้วกับผีนี่ละแต่ว่าเป็นผีที่มีข้าวเหนียวฮ้อนๆ
เขากำพร้าหิวเขา
อ้าวบ่ย่านคอยละตี
จังหวะนี้ผีกับบ่ย่านแล้วล่ะกำพร้าหิวเขา
สั้นกะหับไป
ฮ่าฮ่ากำพร้ามีเขากินแล้วสั้นกำพร้าไปละเด้อ
ปฏิโทไปยังไว้คำขอบใจบ่มี
แทงเด้อแทงเด้อแทงเสียอย่ามาแทงกูเด้อ
รอบนี้ต้องแก้มือให้ได้ลงไปเลย
สั้นเปิดละเด้อฮ่าฮ่าออกน้ำเต้าเจ้ามือกินอีกแล้ว
ฮ่าหมดตูดอีกแล้วกู
ลูกค้าบ่ต้องเป็นห่วงทางเฮามีบริการยืมเงินแบบว่องไวทันใจ
ฮึน่าสนใจ
ดอกเบี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกค้าสิยืมบ่
จังหวะนี้แม่นยังก็เอาหมดนั่นล่ะ
สั้นก็หับไปเลย
ว้าวว้าวมีเงินบักหลายเลย
สั้นกามาต่อกันดีกว่า ข้าวนี่กำพร้าสิกินนิดนึง ส่วนนี่จะเก็บไว้ให้เมีย
ฮิอารมณ์เสียเว้ยหมดตูดอีกแล้ว
อ้าวเมียกลับมาแล้ว มามามากินเขา
เขานี่เจ้าเอาเงินมาแต่ใช้ไปซื้อเขา
เออ
นี่เจ้าหลักเสื่องเงินบ่บอกเมียตี
โบเมนแบบนั้นนะ
เฮ้ยเอาบาทาสลาตันไปกิน
โอ้ย <laughs> ผีป่าผีเขาซอยกำพร้าที
โอ้ยแม่นผู้ใดมาอ้อนวอนแต่เศร้าแท้นอ
ท่านผีป่าผีเขา
ข่อยผีน้อยเว้ยบ่แม่นผีป่าผีเขา อ้าวบาดแต่เจ้าไปถือผู้ใดกระทืบมันละนี่
เมีย
ปฏิโช ลูกผู้ชายอกสามศอกแต่ถือเมียกระทืบนี่นะ
กำพร้าหักเขา
เอ๊ะเอ๊ะความหักมันเฮ็ดให้คนตาบอดเนาะว่าแต่เจ้าห้องไห้ยังมาอีกละนี่
กำพร้าบ่มีเงินไปซื้อข้าวกินแล้ว
แล้ว
กำพร้าขอเงินเนี่ยได้บ่
ข่อยบ่มีเงินให้เจ้าดอกแต่ว่าข่อยสามารถช่วยเจ้าได้
ซอยแบบใด
นี่ผัวหายไปใส่แต่เศร้าอีกละ เข้าป้ากับบ่หาไว้ให้เมียกินฉันเฮาไปหาเงินมาซื้อข้าวกินดีกว่า
แทงเด้อแทงเด้อแทงเสียอย่ามาแทงกูเด้อ ว่าจังได้จี้มือนี่บ่ลงทุนบ่
อยากลงอยู่แต่แต่แต่ว่า
เจ้าบ่มีเงินทุนแม่นบ่
เออแม่นแล้ว
บ่ต้องเป็นห่วงพวกเฮามีบริการยืมฟรีแล้วเป็นหนี้ดอกเบี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
ฉันเคยขอยืมเงินอีกนะเด้อ
ได้เลยบ่มีปัญหา
เย้นางงามีเงินทุนมาลงทุนต่อแล้ว
มาเลยสิลงหยังละบัดนี้
นางงาลงกุ้งไปเลย
นี่เจ้าพาข่อยมาก่อไผ่นี่เฮ็ดหยัง
จะหาวิธีทำเงินให้เจ้านะเด้
อย่าบอกได้ว่าสิให้กำพร้าขุดหน่อไม้ไปขาย
แบบนั้นมันก็ง่ายเกินไป เจ้าตัดต้นไผ่ลงมาแล้วเอามันไปสานเป็นกระตาจากนั้นเจ้าก็เอากระตาไปขาย
แต่แต่กำพร้าสานกระตาบ่เป็นนะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวพี่น้อยสอนให้เองแต่ก่อนอื่นตัดต้นไผ่ลงมาก่อน
เฮ้ยเหือบ่ออกก็คือสิบ่ได้เงินเนาะกำพร้าเอ้ย ออกน้ำเต้า
อ้าวเสียอีกแล้วตูเออขอยขอยืมเงินอีกได้บ่ เออ
ฮิฮิเงินเก่ายังบ่ใช้อยากยืมเงินใหม่ไปอีกมีแต่บาทากูนี่ล่ะสิให้มึงยืม
แต่ก่อนเคยยืมง่ายเท่ล่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้อีโง่มันก็เป็นเพียงแค่แผนหลอกล่อให้มึงเป็นหนี้ซื่อๆนั่นละ
เฮ้ยนางงาถึกหลอก
เจ้าจงเอาเงินมาคืนภายในสามวันข้าบ่ซั้นกูสิไปยึดเอาบ้านเอาเฮือนมึง
แล้วกูสิไปหาเงินมาแต่ใส่ภายในสามวัน
เย้กำพร้าเฮ็ดกระตาได้แล้วแต่มือกำพร้าถือเสียนบาดจนเละเป็นขี้เลย
ได้ครูสอนดีก็เป็นไว้แบบนี้ละ
เดี๋ยวกำพร้าสิเอากระตานี่ไปขายอยู่ตลาด
โอเค ฮิไปอย่างไว้คำขอบใจบ่มีตามเคย
กระตาเด้อกระตางามๆขายบ่แพง
ข่อยขอซื้อในอันหนึ่ง
จัดไปเลยลูกค้าคนงาม
<laughs> เขาย่องว่าเฮางามสั้นข่อยเหมาหมดเลย
โอ้โหงามแล้วยังใจดีอีก
เอานี่เงินบ่ต้องทอน
<laughs> คนเฮาก็มักย่องนี่เอง เมียจ๋ากำพร้ากลับมาแล้วแถมกำพร้าซื้อขาไก่ภาษีข้างตลาดมาฝากน้ำ
หือขาไก่นี่เจ้าเอาเงินแต่ใช้ไปซื้
อกำพร้าสานกระตาไปขายอยู่ตลาดได้เงินมาหลายเลย
เงิน
เออ
เท่านี้ก็มีเงินไปเสียดอกเบี้ยแล้ว
แต่แต่แต่นั้นมันเงินของกำพร้าหามาด้วยน้ำพักน้ำแห้งเลยนะ
เงินผัวก็คือเงินเมียนั่นละไปดีกว่าเว้ย
อย่าอย่าเอาเงินกำพร้าไป นางนั่นเอาเงินมาใส่หนี้หรือยัง
ยังเลยหัวหน้า
ฮือแบบนี้มันต้องใส่ไม้แข็งแล้ว
ต้องเอาเงินนี่ไปใช้หนี้ก่อน อ้าวงาเสียวมึงสิไปสิได้นั่นอีติว มามามาตั้งวงจากบาทก่อนนะ เออแต่ว่ากูโอ้ยบ่ตรงบ่เตเละเข้ามากูฮู้ว่ามึงมักหรือว่าเฮาเอาเงินนี่ไปลงทุนก่อนเพื่อให้มันงอกเงยจากนั้นจึงเอาไปใช้หนี้สั้นกาย้ายมาให้กูเลยเอ๊ะมันต้องแบบนี้ที่ว่า โอ้ยมาโศกมาเศร้ายังให้ฟังอีกแล้วเนาะเป็นยังละรอบนี้
เมียเมียของกำพร้าเอาเงินที่กำพร้าขายกระตาไปหมดเลย
แนวเจ้าก็ยอมให้เขาไป
กำพร้าหักเขา
โอ้ยความหักบางตาอีกแล้วเนาะ
กำพร้าสิเหตุจังไดล่ะบัดนี้
เอาเอาเดี๋ยวผีน้อยหาวิธีทางหาเงินให้ใหม่เอง
วิธีใดอีกล่ะบัดนี้
ดีหัวหน้านางลูกหนี้มันอยู่นั่น
แบบนี้มันต้องเจอไม้แข็ง
เอาลงคู่เท่าไปเลย เอออุ้ยตีนลอยมาแต่ไสวะบ่อยู่เลยเด้อกู <laughs> เพื่อนไม่ทิ้งกันแต่มันทิ้งกู
นี่บ่ยอมใส่มานั่งดินไพ่สบายใจเสิร์ฟเลยเนาะมึง
บ่บ่แม่นแบบนั้นนะนางหงาแค่มาหาเงินไปใช้หนี้เฉยๆ
สันกูขอเงินนี่มาเป็นดอกเบี้ยแล้วกัน ส่วนเงินและดอกเบี้ยที่เหลือมึงต้องไปหามาคืนกู
ได้ได้นางงาสิไปหามาคืนดอก
ไปกลับ
<laughs> อย่าให้เห็นไปลิ้นไพ่อยู่ไสอีกเด้อ <laughs> รอดไปอีกวันกู
นี่เจ้าจะให้คอยเฮ็ดหยังอีก แล้วเจ้าแต่งตัวอีหยังของเจ้าละนั้น
เจ้าเห็นสิ่งที่อยู่ปลายไม้นั่นบ่
ปลายไม้ อย่าบอกได้งานนี้สิให้คอยไปเก็บหังเพิง
แม่นแล้ว
เฮ้ยเวรกรรม
งานง่ายๆก็แค่ตัดหางเพิงลงมาเอง
เฮ้ยง่ายบนไหนวะเฝ้าทัดเฝ้าลงดีกว่าโว้ยเฮ้ยลื่นลื่นลื่น เออ กำพร้ายังบ่ตาย
สวยแล้วหางเพิงแตก
น้ำผึ้งเด้อน้ำผึ้งแท้จากหังเลย
นี่มันน้ำผึ้งแท้อีหลีบ่
แท้บ่แท้พิสูจน์ได้จากหน้าของพ่อค้าเลย
โอ้แท้อีหลีสั้นองค์เหมาหมดเลยเสือแล้วว่าน้ำผึ้งแท้
ขอบใจที่อุดหนุน
โอ้ยคุ้มเด้เฮ็ดจังใดเนาะสิมีเงินไปใช้เขา
กำพร้ากลับมาแล้ว
ผัวมื้อนี้มีเงินอยู่บ่
เออ
เจ้าเสื่องหยังไว้ทั้งหลัง
บ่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 มีหยัง
หืมมีพิรุธ นี่มันเงินนี่นา
เฮ้ยมาตอนใดวะ
เอามานี่
เงินนั้นกำพร้าหามาด้วยความลำบากนะ
นั่นมันเรื่องของเจ้า
อ้าว
เมียจะบ่อยู่บ้านสองสามมื้อเด้อ
เมียสิไปไส
ไปใส่กระซ่างถ้ามีคนมาถามหาบอกว่าเมียไปใส่ก็ได้
เดี๋ยวก่อนเมีย
เฮาจะต้องไปจากนี้ก่อนบ่ซั่นพวกนั้นตามมาแท้ๆอ้าวเสี่ยวงามามาตั้งวงกันเฮ้ยบ่สนเว้ยกูจะต้องหนีไปจากหมู่บ้านนี้ก่อน อ้าวมันเฝ้าไปใส่ของมันวะนั่น
ซื้อเลขเด้อซื้อมือนี้ลารวยมืออื่นได้
ฮิงรวย นี่พ่อข้าถ้าซื้อเลขถึกสิได้เงินเท่าใด
เออเพียงแต่เจ้าซื้อเลขหกโตหนึ่งพันกีบถ้าเจ้าถือกาจะได้สี่ร้อยล้านได้
สั้นนางงาซื้อหมดนี่เลย
อ่าจัดไปเลยลูกค้าเอ้ยขอให้โศกโศกมันมันเด้อ
นี่ละคือหนทางรวยของเฮา
นางนั่นเอาเงินมาคืนหรือยัง ยังเลยหัวหน้าเพื่อนของมันอยู่ไส
เดี๋ยวค่อยพาไปเองหัวหน้า
หือไผเคาะประตู มาหาไผนอเออ โอ้ยตอบด้วยปาตีน นางลูกหนี้นั่นมันอยู่ไส พวกเจ้าเป็นไผกันเนี่ยกูคือเจ้าหนี้ของอีนางงานะเด้ นี่เมียคอยเป็นหนี้ติแม่นตอนนี้มันอยู่ไสถึงเวลาที่มันต้องสำระหนี้แล้วเออเขาเขาบ่อยู่ สั้นมึงก็หับบาทาแทนมันแล้วกัน โอ้ยฝากบอกมันทีถ้ามันบ่เอาเงินมาคืนต่อไปปาตีนสิไปลอยอยู่หน้ามันแล้วกูเกี่ยวยังวะ ไปกลับ ผลหวยที่ออกในมือนี่คือ
มันจะต้องออกเลขนี่ละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เฮ้ยนางงาถึกเลขนางงาจะรวยแล้ว ปฏิโทหอยตีนเต็มนาเลยเจ้าไปถือยังมานี่
กำพร้าถึกเจ้าหนี้เมียกระทืบ
คอยว่าเจ้าต้องดัดนิสัยเมียของเจ้าแล้วล่ะ
แบบใด
เจ้าต้องหนีออกจากบ้าน
หาหนีออกจากบ้าน เอานี่เงินรางวัลของเจ้า
ว้าวนางงารวยแล้ว นางงาจะเอาเงินนี่ไปใช้หนี้
ไผมานะไปไขประตูดู
ได้เลยหัวหน้า
เอ๊ะ
นั่นคือเงินทั้งหมดที่กูเป็นหนี้สู
โอ้มันหามาคืนจนได้
จากนี้ไปกูสิบ่มาเหยียบที่นี่อีก ผัวจ๋าเมียกลับมาแล้วจ้าอ้าวบ่อยู่สงสัยผัวยังไปเฮ็ดเวียกตอนแลงมั้งคือสิกลับมา ฮิผัวค่ำแล้วก็ยังบ่กลับมาเลยหรือว่าผัวจะเครียดเฮาที่ผ่านมาเฮาเฮ็ดโตบ่ค่อยดี บ่ได้แล้วแบบนี้เฮาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง โอ้นางงาเสี่ยวสิไปไสนะนางงาสิเอาเครื่องไปขายอยู่ตลาดโอ้ยสิขายยังให้มันเมื่อยมานั่งตั้งวงพี่นา บ่ละนางงาเศร้าแล้วโอ้อีงาเปลี่ยนไป เฮ้เฮ้เมียเจ้าหูจักหาเงินแล้ว
กำพร้ากะหาก็เคยเห็นนี่ละ
นางงาหนึ่งข่าวทาผัวก่อนนะ แถมคำแรงมาก็ยังหนึ่งข่าวทาผัวอีก
ฮิกำพร้าดีใจจนน้ำตาไหลตั้งแต่ได้เมียมาบ่เคยเห็นเมียหนึ่งเขาจักเถื่อเลย
ค่อยว่าเมียเจ้าต้องสำนึกผิดแล้วล่ะ
กำพร้าก็ว่าสั้นละ
เจ้าสิบ่ไปกินข้าวกับเมียแน่บ่
เออกำพร้าวะดัดนิสัยเมียอีกนิดนึงดีกว่า
เฮ้เฮ้ก็แล้วแต่ ฮิปานใดเด้ผัวสิกลับมา นี่มันก็ผ่านไปเดือนหนึ่งละเด้ ปานใดเจ้าสิกลับไปหาเมียล่ะ
กำพร้าขอดัดนิสัยเมียอีกนิดนึงแล้วกัน